นี่ครับ อนาคตมันน่าจะเป็นของผมนะเนี่ย หรือเปล่าไม่รู้
เลยเหลือตัวสุดท้ายแล้ว
นี่ครับ แจ่มไปเลย ลำนี้ไฟฟ้านะครับ ลำเนี้ยไฟฟ้า
วันนี้มันเตรียมแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวประมาณนี้แหละประมาณสักห้าหกทุ่มอยู่แถวหน้าบ้านนี่แหละ
รีด MonoKote มาอย่างดีเลย ผ่านโครงการตำบลเข้มแข็ง
อ่ามันโล่งแล้วมันมี
สวย มืดเลย นี่ครับ เครื่องบิน ผมชอบอ่ะไอตัวเนี้ย
ให้แกแบ่งฟรีๆด้วยนะลำนั้นอ่ะ
เขาบอกว่า สาม ดี ได้นะ สาม ดี ได้เปล่าเนี่ย
ได้
ได้ เขาบอกงี้ พูดแบบไม่ค่อยมั่นใจ
ตั้มเคยแล้ว
ดู MonoKote ครับ MonoKote รีดมาตึงเปี้ยะ นี่ อื้อหือ
ไม่ตั้มเล่นไม่ได้ตั้มล่อซะ แบตกระจุยเลย
พี่ตั้มบินหักหมดแน่
มันเล่นแรงอ่ะ
<laughs> ดูนี่ การเดินงาน
แล้วของมันเดี๋ยวมันก็บ่นเดี๋ยวมันก็บ่นว่าไอ้นั่นหลุดเดี๋ยว
กี่ปีเนี่ยพี่เปียก
ประมาณแปดปี
แปดปี แปดปี servo ตัวนี้ปะเนี่ย
ตัวนี้แหละ
โอ้ย มันอยู่ได้ไงวะแปดปี
แต่ไม่ค่อยได้เล่นไงนานๆเอาไปเล่นทีนึง
โอ้ย
ก็มีคนชวนก็เอาไป
จำไว้นะครับว่า Tower Pro อยู่ได้แปดปีครับตัวเนี้ย
ถ้าไม่มีคนชวนก็ไม่ค่อยได้สงสัยอยู่ตั้งแต่เล่นเครื่องบินมาไม่เคยตก
<laughs> โหดูดิ
พอมาเริ่มเล่นใหม่ยิ่งหายตกวันแรกเลย
เดินงานเนี้ยบมากเลย
งงตัวเอง
ให้ดูปีก อืม
จะเล่นทีต้องรีบ MonoKote ทีอ่ะเพราะวันนานมันมันร่อน
มันยังอยู่ได้แปดปีนะครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะ ห้าพันกว่าใช่ไหมเนี่ยพี่
อืม
ห้าพันกว่าใช้คุ้มครับ ดูครับ มันอยู่ได้ยังไง